กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ 789 ลาสเวกัสนะครับผมกับผมคนเดิมพี่กล้วย วันนี้พาทุนมาที่ 1,000 บาทนะครับผม จะบิดอยู่ที่ 20 บาทโอ้โหวันนี้อย่างห้าวบอกเลยสาวถ้ำนาเกลือเนี่ยห้าวกับมันเนี่ย ต้องวัดนะจริงๆต้องวัดสำหรับผมผมคิดว่า เราต้องวัดกับมันนะสาวถ้ำเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว <laughs> โอ้โห คิดผิดคิดถูกมาวัดกับสาวถ้ำ bet 20 บาททุนแค่1,000 เดียวนะครับมา bet 20 บาทเลยถือว่าเสี่ยงมากเลยนะครับผมไม่เป็นไรวันนี้เราอยากวัด มา วัดวาอารามหน่อย แล้วหัวทองจ่ายต่อสาวถ้ำนาเกลือนี่เป็นเกมที่ค่อนข้างว่าว ซะส่วนใหญ่นะว่าวหนักมากเกมนี้ แต่ก็ เวลาจ่ายก็จ่ายบ้างใหญ่เหมือนกันนะครับผมมา คนก็เลยฮิตกันเล่นเนาะเกมนี้ ช่อง10ว่ายังไงเอ้ยช่อง10ช่อง3เลข10ว่ายังไงแม่ช่อง10ว่ายังไงด้วยนะ บ้าเกมนี้มีแค่6ช่อง <laughs> โอเคไป10ช่อง3ยังไงครับเจจ่ายไปแล้วโอเค ฮึบฮึบโอ้โหเฮ้ยท่าไม่ดีท่าไม่ดีอ่ะท่าไม่ดีมากๆเลย บอกเลยเดี๋ยว ขอหยุดก่อนขอหยุดก่อน <laughs> ขอหยุดก่อนผมคิดว่า bet 10 บาทแม่ง โอ้โห bet 20ไม่มาแน่เลยอ่ะเอาไงดี อุ้ย ขอเปลี่ยนเป็น bet 10 บาทแล้วกันแต่ไม่ bet ธรรมดาขอซื้อ free game เลย <laughs> เหมือนจะเกลือเหมือนจะเกลือยังไงไม่รู้อ่ะลองดูกันนะครับว่าข้างนอกมันว่าวกระจายเมื่อกี้แล้วข้างในมันจะจ่ายไหมมาดูกันนะครับนี่ ผมเล่นให้ดูเลยอ่ะมา เอ้ยคูณ4คิวไปเลยยังไงต่อโอ้โห อ่ะได้มา30 บาทแล้ว ยังไงต่อเอ้ยหัว น้ำเงินจ่าย แล้วอะไรจ่ายต่อไม่มีอะไรจ่ายต่อหัวน้ำเงินก็ไม่จ่าย ยังไงครับ ยังไงครับโอ้โห ยังไง ยังไงครับมาเจจ่ายไปแล้วเคลงไหมเคลงแล้วหัวเขียวลงไหมช่องเอ้ย หัวเขียวอยากได้หัวเขียวอะหัวเขียวช่องแรกได้ป่ะโอ้โหดอกนี้โอ้โห 2,000 เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ซื้อฟรีเกมมูลค่า500 บาทแต่ดอกเมื่อกี้จ่ายมา 2,308 บาทนะครับผม แล้วทำไมข้างนอกมันเหมือนว่าวจังเลย แต่ใน free game จ่ายเฉยครับ โอ้โห สองรอบที่เหลือเมื่อกี้ว่าวกับ ว่าวหมดเลย โอ้โหซื้อ free game มูลค่า500 บาทจ่ายมา 2,307 บาทนะครับผม เฮ้ยหรือว่า bet 10 บาทจะมาไหนลอง bet 10 บาทต่อดิ มายังไง ยังไง อึ๊บ โอ้โห หัวน้ำเงินยังไง ไม่มา โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมจะลองตัด ตรงนี้ออกนะ300เนี่ยตอนนี้ผมได้กำไรแล้วนะผมทุนแค่1,000เดียวเองนะผมได้กำไรมา1,000แล้วงั้นเดี๋ยวผมจะไปเลยนะเบ็ด10 บาท30 ครั้งนะครับ300เมื่อกี้นะ เลข10จ่ายมาอะไรจ่ายต่อไม่มี ยังไง ยังไง อุ้ย มา อึ๊บจ่ายมา9 บาทหัวม่วงโอ้โหหัวม่วงไม่จ่ายอ่ะ มา อะไรจ่ายต่อ อึ๊บ อึ๊บโอ้โหเกือบเข้าฟรีเกมเมื่อกี้โอ้โห ขอบังใหญ่แล้วก็ผางเข้าไป แล้วหัวน้ำเงินได้ไหมโอ้โหหัวน้ำเงิน มา กันต่อยังไงคิวจ่ายเต็มกระดานเต็มกระดานแล้ววายลงตรงกลางแล้วเลข10ลงช่องแรกได้ไหมไม่ได้ไม่ลง ยังไง10ลงไหม อุ้ย ทำไมคอมโบนอกมันไม่โบ๊ะบะเลยอะครับเนี่ย อ่ะผมจะตัดเศษนะผมจะตัดเศษนะแล้วผมจะเอาแค่นี้นะ เอาเอ้ยเคมาโอ้โห ยังไงยังไงยังไงโอ้โหสาวถ้ำทาเกลือ <laughs> โอ้โหดูสิครับ เฮ้ย ว่าวกระจายครับผมแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่า ทุนมาแค่ 1,000 บาทนะครับตอนนี้กำไรมา 1,000 บาทเหมือนกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ <laughs> วันนี้เอาเท่านี้แล้วกันเนาะเพราะว่ากำไรมาเท่าหนึ่งแล้วเอาเท่านี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวสาวถ้ำอ่ะมันจะลากคืนนะครับผม โอเคบ๊ายบายครับเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย